ราชการจังหวัดสระแก้ว ท่านปลัดจังหวัดสระแก้ว ท่านนายอำเภอ และท่านหัวหน้าส่วนราชการกิจกรรมเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาจังหวัดสระแก้วครั้งที่ 17 ภายใต้โครงการส่งเสริมและตามที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปี 2565 จัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยณอุทยานแห่งชาติผาสีดา 2
เมืองสระแก้ว ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้วนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้ประกอบนะครับผมต้องขออนุญาตเอ่ยถึงเพียงแค่นี้นะครับเพราะที่ยืนอยู่นี่ครับพูดเชิญทั้งหมดคงจะเป็นทีมงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านปริญญาโพธิศักดิ์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยท่านมอบหมายผมนะครับธีรชัยลิ้มประสิทธิศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับมาทำหน้าที่เป็นประธานในวันนี้นะครับซึ่งก็พอดีนะครับผมเองเนี่ยผมก็อยากพิศักดิ์นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับท่านก็ได้ให้แนวทางนะครับกับทีมงานพวกเราเนี่ยนะครับทำให้ท่านผู้ว่าเนี่ยท่านมีแนวทางว่าพี่น้องประชาชนนะครับในการช่วยเหลือดูแลนะครับทีมงานท่องเที่ยวนะครับก็เราก็เลยมามองว่าเราก็จะใช้งานงานหนึ่งนะครับซึ่งเราเคยจัด
4 3 2 1โอ้โหบินสูงน่าดูเลยและนี่คือพิธีเปิดงาน Butterfly Night Market มอบของที่ระลึกให้กับท่านธีรชัยลิมประสิทธิศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนายวิเชียรชัยวิริยโชครองนายกเทศมนตรีเมืองสระ